อะไรข้อห่มผ้า ต้องห่มผ้ามันลมอ่ะมันลมหน้าบ้านป้าออมลมมันเข้ามา มาจ้าเช้านี้อ่อมหมูจ้าอ่อมหมูร้อนๆข้าวสวยหนึ่งจานไม่รู้ คุณอะไรเนาะแก้มตุยตุยแก้มยุยยุย สวัสดีค่ะ ให้คุณหมูอ้วนนะเปล่า ญาติญาติทางไหนอะ จ้าจ้าว่างมาเด้อมันอยากไปหาปู่กับย่าวะสั้นน้องฟ้า ไม่ได้ไปไหนนานแล้วไงแต่เหลือโตน เฟซอยู่ในเฟซเดียวกัน มันไม่ได้แยกเครื่องอ่ะ ของคนอื่นเขาแยกเครื่องนะแยก แยกแยก แยกอีเมล ไปยัง ออม ไปแล้วเด้อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผักครึ่งสวน ทำเมื่อวานก็ทำไอ้ใส่ส่งไปคลิปไปอ่าทางเพจส่งไปทางนู้น อันนี้คลิป เฟซเอามาไลฟ์เขาบอกว่าเขาอยากจะไปหาปู่อีท ปีใหม่มาปาจีนไหม ไม่รู้ปีใหม่นี่ไม่แน่ใจ เขาบอกว่า ไลฟ์ทานข้าวเนาะ ไลฟ์ทานไปทานมาทานเพลินเลยค่ะ เดี๋ยวป้าพิษก็ ป้าของมามามาป้าพิษก็ <coughs> ใส่ไอตัวเล็ก <coughs> เอาหวัดมาติดรู้สึกระคายคอมากเดี๋ยวจะกินฟ้าทลายโจร มาจ้าเช้านี้อ่อมหมูจ้าอ่อมหมูร้อนๆข้าวสวยหนึ่งจานไม่รู้ สองช่องเสร็จแล้วก็เลยต้องส่ง หางานสองช่องจะทิ้งช่องใดช่องหนึ่งก็ไม่ได้อยู่กำลังหน้าสิวหน้าขวานอยู่ <laughs> กำลังหัวเลี้ยวหัวต่อ แต่ว่าลูกเรือก็ยังไม่ครบ หาลูกเรืออยู่นี่ค่ะ เขาจับไลฟ์คู่เลยค่ะนั่งอย่างนี้เลยเอาเอาจอโทรศัพท์สองเครื่องเข้าอย่างนี้เลยนั่งไลฟ์เลยหันไปอย่างนี้เลยอย่างนี้เดี๋ยวจะได้ ส่งงานส่งการเนาะพี่น้องเนาะยังไม่ได้ส่งงานอะไรเลยวันนี้ ยุ่งยุ่งอยู่ โอ้ยเพื่อนปุ๊บโฆษณาเข้าเลย ขาดเพื่อนอีกประมาณพันหนึ่ง พันคนกำลังหาอยู่เพิ่มเพิ่มเพิ่มอยู่แต่ว่ามันก็เพิ่มง่ายอยู่ มาค่ะกินข้าวด้วยกันป้าเคก็ไม่ได้เสียดายค่ะขอให้เยี่ยมบ้านเพื่อนนะคะขอให้โชคดีค่ะขอบคุณมากค่ะป้าเข็มขอบคุณนะคะป้าเข็มก็โชคดีเช่นกันนะคะ จะแวะเวียนไปอยู่ทางนู้นหนาวไหมคะ อืม อากาศเย็นวันนี้อากาศเย็น ว่าไปยังไม่นั่น เพจก็ ลูกเรือก็ยังยิ่งน้อยใหญ่เลยเพจเพราะว่าเพจมันเพิ่งทำเราก็เขาจับไลฟ์คู่เลยค่ะนั่งอย่างนี้เลยเอาเอาจอโทรศัพท์สองเครื่องเข้าอย่างนี้เลยนั่งไลฟ์เลยหันไปอย่างนี้เลยอย่างนี้เพื่อนปุ๊บโฆษณาเข้าเลย ขาดเพื่อนอีกประมาณพันหนึ่ง พันคนกำลังหาอยู่เพิ่มเพิ่มเพิ่มอยู่แต่ว่ามันก็เพิ่มง่ายอยู่เขาบอกว่าเขาอยากจะไปหาปู่อีทปีใหม่มาปาจีนไหม ไม่รู้ปีใหม่นี่ไม่แน่ใจ เขาบอกว่าเนี่ยลมมาแล้วเนี่ยมันจะมาเป็นช่วงๆยิ่งช่วงเช้าๆยิ่งจะหนาวเลย หนาว โอ้แต่อยู่กรุงเทพร้อนเหรอ ขอข้าวค่ะคุณเถมทานข้าวด้วยกันนะคะทานให้อร่อยค่ะขอบคุณมากค่ะคุณยายสุขทานข้าวด้วยกัน ทานอ่อมผักรวม เนาะเวลาเราไปขอเป็นเพื่อนเขาเนี่ยเออโอเคเขาก็จะได้ดีดได้อะไรมาด้วยจะได้เจอทั้งสองฝั่ง อ่าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณสมพิษกอสาลีมาทานข้าวด้วยกันค่ะ อพิษก็ไลฟ์แบบไลฟ์สั้นๆทานข้าวนะคะทิ้งบางทีกลุ่มเก่าเออเวลาไลฟ์เราก็ไปเยี่ยมเอาตรงช่วงเวลาขึ้น story อะไรเนี่ยไปจิ้มจิ้มจิ้มเอาอย่างนั้น อ่าคุณหมู <laughs> ไม่ใช่คุณหมูอ่ะคุณหมูการท่องเที่ยวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาทานข้าวด้วยไปทานมาเผ็ดได้ป่ะเนี่ย ขนาดไม่ได้ใส่พริกเยอะนะ อร่อยค่ะ พอ ราดกับข้าวอร่อยไม่มีข้าวเหนียววันนี้ไม่มีข้าวเหนียวเลยอยู่ทางนู้นหนาวไหมคะ อืม อากาศเย็นวันนี้อากาศเย็น หนาวหนาว สวัสดีค่ะป้างานแล้ว ก็ดูพ่อเขาที่จะว่างงานไหม มากินข้าวด้วยกันจ้า อืม ได้กินข้าวเหนียว ไหนทานข้าวเนาะ ไหนทานไปทานมาทานเพลินเลยค่ะ เดี๋ยวป้าพิษก็ ไปสิบเอ็ดโมงนี่ก็มีอยู่โอเคนะป้าออมนะ แม่น้องน้องแม่อ๋อน้องแม่นะ โอเคโอเคขอบคุณมากค่ะป้า อันนี้ก็จะไลฟ์แบบทานข้าวสั้นๆว่าจะส่งงานเพราะใหญ่มาร์ค ก็ยังไม่ได้ไลฟ์ยาว ก็มีชื่อนี้นึกถึงการท่องเที่ยวการเดินทางของคุณเลย ขอบคุณมากนะคะที่มาแวะมาเวียนมาเยี่ยมเยือน คุณอะไรเนาะแก้มตุยตุยแก้มยุยยุย สวัสดีค่ะ ให้คุณหมูอ้วนนะเปล่ารอวันนี้ดูโอเคนะป้าออม เดี๋ยวลองดู มาค่ะกินข้าวด้วยกันป้าเคอย่าลืมด้า บ่ายสองสองครึ่ง ไม่เห็นพี่ปื้มพูดอะไรเลยเออก็ยังว่ารอเนี่ยแหละ ว่างยามไหนก็มาเบิ้งแน่เด้อ มาคอมเมนต์เนี่ยยิ่งช่วงบ่ายๆนะบอกมีเพื่อนเลยช่วงสิบเอ็ดโมงยังมีเพื่อนมา ช่วงบ่ายสองโมงเนี่ยจะไลฟ์บ่ายสองโมง เพิ่มแบบสักแป๊บหนึ่งแหละทีนี้ก็ เวลาเราถึงแล้วไงครบแล้วอ่ะรอเพื่อนอย่างเดียวพอเพื่อนครบปุ๊บสองอันโฆษณาเข้าเลย แกล้งแม่ <coughs> มาจะมา สวัสดีค่ะคุณสมพีทกันถ้าได้เป็นเพื่อนแล้ว แต่ว่าเหมือนจะช้าเหมือนจะอะไรมันยิ่งยิ่งเพื่อนเราต้องการเพื่อนด้วยอย่างเงี้ย เพื่อนขาด ลูกเรือขาดหยุดนี่วันที่ห้ามันจะเป็นวันอังคารเนาะ เขาเขาจะหยุดไหมราชราชการเขาจะหยุดให้ไหมห้าวันสี่วันเนี่ย เขาได้สามเฟสอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราจะไปทำแล้วนี้มันก็ต้องไปเนาะ เราไม่เก่งทางนี้ด้วยไปมั่วๆก็ไม่ได้อีกเดี๋ยวหาย หายเลยหมดเลยทีเนี้ย จิ้มไปจิ้มมา หายไปหมดเลยแต่หมดทางทำมาหากินหมด เพื่อนเพื่อนหายหมดเลยห่วงอย่างเดียวห่วงเพื่อน ระคายคอแม่มาหันหน้าใส่คนเฉยเลยตัวเองเป็นหวัดเต็มเต็มเลย วันนี้ก็ยังไม่มีอะไรส่งงานเลยก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยตักอ่อมผัก อ่อมผักเยอะๆพี่น้อง ก็ประมาณว่าถ้าหยุดสี่วันเนี่ยได้หยุดสี่วันไหมถามพี่พี่ปื้มหรือยัง เสาร์อาทิตย์แล้วก็อังคาร อังคารผักครึ่งสวน ทำเมื่อวานก็ทำไอ้ใส่ส่งไปคลิปไปอ่าทางเพจส่งไปทางนู้น อันนี้คลิป เฟซเอามาไลฟ์ผักครึ่งสวน ทำเมื่อวานก็ทำไอ้ใส่ส่งไปคลิปไปอ่าทางเพจส่งไปทางนู้น อันนี้คลิป เฟซเอามาไลฟ์อย่าลืมด้า บ่ายสองสองครึ่ง ไม่เห็นพี่ปื้มพูดอะไรเลยเออก็ยังว่ารอเนี่ยแหละ นะคะ มากินน้ำกันเด้ออันว่าจะไลฟ์สั้นๆอ้าวหยุดสี่วันหรือเปล่าคะเนี่ย เห็นน้องฟ้าบอกครูเขาบอกหยุดสี่วัน เอ๊ะวันจันทร์มันไม่ ยุ่งยุ่งหัวฟูฟูพี่น้อง <coughs> รีบทำนู่นทำนี่อากาศก็เริ่มเย็นอีกนะดูที่แขน แขนขาวหมดแล้วพี่น้อง ขึ้นก็ประมาณเนี่ย ไปเรื่อยๆเผ็ดมาก ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาเวียยัน ไม่มีงานส่ง ขนมปังก็เบื่อพี่น้อง ลองดูก่อนว่าอยู่สี่วันไหมถ้าอยู่สี่วันจะชวนกลับไป หาย่าจักมื้อสองมื้อก่อน โอเคเนาะ ไลฟ์ยาวก็ประมาณสักสิบเอ็ดโมงแต่มาแล้วก็ดีใจนะคะมาทานข้าวด้วยกันค่ะ <coughs> กันขอบคุณค่ะ ป้าพี่ช่วงนี้ก็ไม่รู้ชักหน้าไม่ถึงหลังเยี่ยมเพื่อนคนนั้นกลุ่มนั้นที เยี่ยมกลุ่มทางนี้ที พอไปเยี่ยมเสร็จพยายามซิกแซกมาไปนู้นไม่ไม่แล้วเนี่ยหนาวไหมคะทางนู้นหนาวไหมเนี่ยป้าพิษหนาวนะเนี่ย เนี่ยลมเย็นดูดูดูผมป้าพิษเดี๋ยว ประตูหน้าบ้านไม่ได้เปิดด้วยกัน ป้าออมกินข้าวยังป้าออม มาจ้ามากินข้าวด้วยกัน อร่อยอร่อยนะมันอยากไปหาปู่กับย่าเหรอสั้นน้องฟ้า ไม่ได้ไปไหนนานแล้วไงแต่เหลือโตน ไม่ต่อเนื่อง ทางหน้าฟีดทาง เอ ไอ ไม่ยอมค่ะ ดีด เราจะไปเยี่ยมเพื่อนเอาสักสามสี่คลิปนะ คุณอะไรเนาะแก้มตุยตุยแก้มยุยยุย สวัสดีค่ะ ให้คุณหมูอ้วนนะเปล่า วันนี้ก็เช้าเช้านี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรทำแล้วช่วงเนี้ย มีแบบส่งงานส่งงานก็ยังไม่เสร็จ เพราะว่าทำสองช่องอ่ะป้าเข็ม